สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับสิมาเฮ็ด กับข้าวสู่กินเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ผัดกะเพราผัดกะเพราแซ่บๆใส่หอมใหญ่มื้อนี้
อะไรลูก เปิดไม่ได้ลูกมันเปิดได้แค่นั้นแหละลูกมันไม่ใช่เป็นตู้มันมันไม่ได้เป็นตู้เป็นของหนู ทำอะไรคะ
ผัดกะเพราไก่
น้ำมันนี่ใช้ได้นะมันต้องไปล้างหรอกมันทอดลูกชิ้นเมื่อกี้ เอามา โอ้กุ๊กกุ๊กโอ้ยกุ๊ก
โก๊ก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 
กุ๊กซอยยิกเลยกุ๊ก
อืม ซอยยิกเลยเอามา
ซอยยิกเลยกุ๊ก
มาต่อ
อ่ะอ่ะรีวิวด้วยเหรอ
เออน้ำหูน้ำตารีวิวรีวิวด้วยตอนซอยนี่รีวิวด้วย
อ๋อ โอ้ย
ต่อไปก็จะเป็นซอยพริก
มีดอันนี้มันไม่มัน
อ่าหั่นพริกหั่นพริก แซ่บๆเมื่อนี้คุณตาวิถีไทย ไก่ผัดพริก
ยังไงค่ะแบบนี้
อ่าไก่ผัดพริกขัดหอม
ไข่
ไก่ผัดพริกผัดหอม
เขาเรียกไก่ผัดพริก
อืม
พริกอ่อน
นี่นี่นี่เออผัดพริกอ่อนนี่ได้ไก่มาสดๆนี่เห็นบ่นี่ แล้วก็มีพวกพริกพวกหยังสิมาผัดใส่เนาะแล้วก็มีกระพงกระเพรา ผัดใส่อ่าเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการเตรียม อ่าวิธีการ อ่าหั่นพริก พริกนี่เอาทั้งเม็ดไหมไม่เอา เม็ดทิ้งนะครับเม็ดทิ้งเออนี่เห็นบ่ ถ้าเฮาคนเฮ็ดบ่เป็นนี่สิเอาใส่ทั้งเม็ดมันมาสิเผ็ดนะพริกนี่จะเผ็ดที่เม็ดเออพริกหวานพริกหยวก แซ่บๆผัดใส่มันก็สิกันข้าวไปในตัวพร้อมนะ อืม ผัดพริกอ่อนพริกหวาน ใส่ไก่แซ่บๆ มีรสสีสันอ่าบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย พริกนี่กินได้เหรอมันไม่เผ็ดเหรอบ่เผ็ดนะถ้าเฮ็ดเป็นบ่เผ็ด สิหวานออก สีอยากเผ็ดเผ็ดจี๊ดๆนิดนึงแหละเผ็ดนี่มันต้องเผ็ดล่ะอืม แต่ว่าสิเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแค่นั้นเองนะ อ่าแล้วก็มีไข่เจียว ผัดไก่ กะเพราไก่ไข่เจียววันนี้แซ่บๆเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องสัก นาทีสองนาทีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ เตรียมบ่เฮิงดอกแค่นาทีสองนาทีแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งขั้นตอนของการอ่าผัดเนาะอืมนี่นี่เห็นบ่นี่แล้วก็มาสิหั่นหั่นเนื้ออีก เดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิไปธุระแป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการผัดเลยนะผัดเลย มา เมนูแรกของเราวันนี้ไข่เจียว ท่านผู้ชมแซ่บๆเนาะมื้อนี้ อ่าไข่เจียวแซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เมนูแรกของเราวันนี้ไข่เจียวอร่อยอร่อย นี่ แซ่บๆกับ
พริกเหนียว
ผัด อ่าผัดไก่
อันนี้จะใส่พริก
กะเพราไก่ ไข่เจียวมื้อนี้เมนูสองอย่างเนาะ อ่าอันดับแรกบอกว่าต้องที่เจียวไข่ก่อนนะ อ่าเพราะว่ากระทะต่อไปเฮาก็สิได้เฮ็ดใส่ไอ้ ไอ้นั่นเนาะอ่า กะเพราไก่ไข่เจียวแซ่บๆคุณตาวิถีไทย
เลียนแบบแก
เข้าครัวที่
เลียนแบบอีกแล้ว
เข้าครัวที่ใดก็อร่อยทุกที
เดี๋ยวเด็กไม่กินก็ทิ้งอีก
ท่านผู้ชมเคยเห็นเคยเห็น ทอดไข่ใส่หอมหัวใหญ่อยู่บ่ท่านผู้ชมเคยกินอยู่บ่
ใครก็จะไม่เคยเห็น
คุณตาวิถีไทยนี่เฮ็ดหยังแปลกๆเพิ่นเว้าเออมันสิกินได้บ่ทอดไข่ใส่หอมใหญ่นี่
บ้านนอก บ้านนอก
เออมันบ่แม่นแล้วเพิ่นว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อนะ
พูดอายเขา อย่าอย่าอย่าพูด
เออ
อย่าพูดอายเขา
บ่เคยเห็นจักเทื่อทอดไข่ ใส่หอมหัวใหญ่อืม
บอกอย่าไปพูดอายเขา
อ่า อุ้ย หลุนไม้หลุนมือหลุนมือท่านผู้ชมหลุนมือขออภัยหลายๆ
เราก็ไป
<laughs> เออ อ่าแซ่บแล้วเพิ่นว่า ทอดไข่อ่า แซ่บๆบอกคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะอืม แซ่บ
ไปไล่
เข้าครัวที่เบิ่งนู้เสียงกระเคาะกระทะคุณนะสิบ่ให้แซ่บนี่ได้ท่านผู้ชมเออ
โอ้ทิ้งทิ้งข้างบนนี้ คือให้มันเป็นแสง
บ่ให้แซ่บนี่ได
แสงแบบที่แบบ
้
แบบสี่สี่สี่ เช้า
อืม
อ้วน
คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกท
ไปทาง เดี๋ยวไม่ได้ทางไฟฟ้าไป
ี เออ
คนที่เสียก็เขานั่งแกะ
บอก แซ่บๆมื้อนี้
จะตายแกะ
อืม
โอ้ ยาวมาแค่ วงวง วงที่นี่ใช่ไหมอย่าไปหลอกมาเกินนะแกะนี่ อย่าออกมาเกินอย่ามาเกิน
เรียบร้อยเมนูแรกของเราเห็นไหม
แสงขาวอ่ะ เอาสีขาว
แซ่บๆ ไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่มันหอมนะ นี่นี่อ้าว นี่คือเมนูแรกเดี๋ยวเข้าสิไปเมนูที่สองเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ดำ
มาเมนูที่สองท่านผู้ชม แซ่บๆเมนูที่สอง อืมกะเพราไก่ นะอืมเมนูที่สอง ทุบกระเทียมให้สักสองหัว
มันไม่เป็นหัวนี่พ่อ
มันไม่เป็นไร
มันเป็นกลีบ
อืมเป็นกลีบเนี่ยมาแล้ว แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มา หอมหอม โอ้ นี่นี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก้ามานี่คุณตาวิถีไทย อ่า เอ้ย อ่า ปานกุ๊กปานเชฟกระทะเหล็กเนาะคุณตาวิถีไทยเนาะเออ เชฟกระทะเหล็กคักๆนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยอืมเนาะ อ่าโธ่ อืม
ไม่ยังเราของแล้ว
อืม เออ อืม อืมใส่เครื่องปรุงเข้าไปนี่ ผัดแบบเฮาขายอยู่ใน ร้านอาหารไว้เถาะไป ฟ้าวผัดฟ้าวเห็ด ลูกค้าสิหนีก่อนได้อืมบอก บ่แม่นว่าผัดเป็นชั่วโมงเมนูเดียวนี่โอ้ย ลูกค้าหนีเบิดนะเออ ใส่เข้าไปอันไหนมันแซ่บๆอันไหนมัน
จ้า
ขอขอบเจ้าหน่อยเด้อ
อันไหนมันแซ่บๆใส่เข้าไปนี่เออ
แซ่บยมเคยพัดนะอร่อยดีมากเลย
แซ่บๆแซ่บๆตัวไหน
ของสารพัดบ่แซ่บนะ
อร่อยอร่อยใส่เข้าไปท่านผู้ชมเนี่ยไหนมันแซ่บเนาะเออ ตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แนวไหนมันแซ่บใส่เข้าไปอืม
เอาทำไมไม่เอาเสื้อใส่ให้เขา
ผัด
เสื้อ
ไก่พริก
ไม่เสื้อสีฟ้า
หยวกเออ
เนี่ยเนี่ยแค่
น้ำมันหอย
ไม่ เนี่ยเนื้อใส่ก็
โอ้ย
ตอนแรกบอกว่าเป็นเสื้อเอา
เออ คักคักคัก
เสื้อคลุมลงมาเลย
แซ่บแซ่บ คุณน่ะเสียงเคาะกระทะนี่
ตอนแรกมันเป็นเสื้อคลุม
สามหลังคาเฮือนได้ยินเออ
ใส่ลงมาเลยครึ่งเลย คน
เออ
ผมก็ผม
ใส่ซอสเข้าไปอีกซอส
เสีย
แซ่บๆยังบ่ทันได้ซิมได้คุณตาวิถีไทยเอ้ย
แซ่บแค่ผม เสื้อฟ้าคลุมมาอย่างนี้
เออเจ้ายังบ่ทันได้ซิมได้
ผมก็ไปด้วย
บ่แม่นว่า เค็มบ่สั่น นะ เออ
เสื้อที่เป็นฟ้าเป็นอะไร อันนี้ก็
เค็มบ่สั่นนะโอ้ยอ่า คุณตาวิถีไทยต้องผัดแบบคุกคิกคุกคิกจักหน่อยให้มันมีน้ำซุปว่าง่ายๆไป อ่าไก่ผัด พริก อืม
แต่นี่
เห็นไหม แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็ อร่อยทุกที นะ เดี๋ยว
แต่นี่
เห็น
แต่นี่
เห็นกรุ๊ปชาวจีนเพื่อนพัดอย่างก็ตามสิเอานี่มากวบไว้โลดเนาะฝาปุ๊บนี่แล้วก็มีเพลงจีนโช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  อ่ามาทิโท
ตามที่เลย
ยอดวิวเป็นล้าน
ก็เลยโตมา
อืม
อยาก มี มีแล้วมี
ยอดวิวอ่าเป็นล้าน
มี ครบมีคนคนทะเล
อย่าเขาดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า
เดี๋ยวนี้ทำยังไง
อย่าไปอิจฉาเขา
ที่ไปเลย
เนาะอืม เครื่องปรุงอย่าเพิ่งเก็บเครื่องปรุงรอรอชิมอีกรอบหนึ่งก่อน
ตอนแรกจะมี
ถ้าหากว่ามันได้ที่แล้วเราก็จะเก็บเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่กระเพราเห็นไหม วิธีการเห็ดนี่มันง่ายๆเนาะมันง่ายๆมันง่ายๆง่ายๆนะเออ เห็นไหม มันง่ายๆมันง่ายๆแซ่บๆมื้อนี้ ข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะอ่า ข้าวสวยร้อนๆมีคนถามว่าข้าวสวยคืออะไรคุณตาวิถีไทย ทีแรกคุณตาวิถีไทยก็บ่เข้าใจคือกันว่าคำว่าข้าวสวยคืออะไร บัดแล้วมาเบิ่งโอ้ ข้าวสวยก็คือข้าวเจ้าเฮานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ข้าวที่เอามาหุง แล้วเม็ดมันสวย มันบ่คือข้าวเหนียวเฮาเลี้ยง โบโบเลี้ยงแต่ว่าข้าวสวยข้าวเจ้านี่ มันสิเรียงเนาะเรียงกันเขาเรียกว่าข้าวสวยเออ <laughs> มันแม่นอยู่บอกคุณตาวิธีไทย <laughs> อย่ามั่วอย่ามั่ว <laughs> เอา เดี๋ยวสิขออนุญาตซิมลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้างเนาะอืม เดี๋ยวขออนุญาตเอาซอสมาซิมก่อนอืม ขออนุญาตเอาซอสมาซิมก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ปิดปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนนี่นี่ ขออนุญาตซิมว่ามันสี เค็มเค็มหวานหวานนัวนัวธรรมชาติของ ผัดกระเพราไก่นะอืม
ใช่เนี่ย ของยาว
ของเรา แซ่บเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ยอืมแซ่บล่ะ คักขนาดระเบิดอืม คักขนาด ถ้ามันแซ่บโอเคเลยนะเปิดแล้วก็เอาอันนี้ใส่เลยนี่นี่นี่ กะเพรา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  อ่ากะเพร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 านะ อ่า กะเพรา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 นี่ แล้วก็ปิด อืม
บาย
ปิดใส่กะเพรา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 แล้วก็ปิดนะ มันสีหอมแซ่บๆนะ อ่า อืมแซ่บๆ วันนี้เมนูกะเพราไก่ไข่เจียวปะคือขักแท้คุณตาวิถีไทยเหมือนสันอ่า ที่บ้านก็ทำกินค่ะเพิ่นว่าพริกนี่ก็เป็นพริกหวานพริกหยวก มันหวานมันอร่อย หอมใหญ่ก็เป็นหอมที่อร่อยมากเพิ่นว่ามา มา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  คุณตาวิถีไทย อ่า ผู้รังสรรค์ผลงานนี่นี่ แซ่บๆนะ อืมแซ่บๆมากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม